สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน FN สกินปืนกัปตันนะครับผมเพื่อนหลายๆคนก็ขอกันเข้ามา แล้วก็คนนี้นะครับผมเพื่อนๆที่ชวนผมมาเล่นนะผมตอนนี้ก็เพื่อนๆใน clan ไม่ on สักคนแล้วครับผมใครชวนเล่นผมเล่นหมดนะครับผมเล่นแต่โหมดทีมนะ แต่ว่าถ้าเป็นด่านผีผมไม่เล่นนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผมเพื่อนๆมาก็เข้ามาในเกมแล้วด่านเวเนเซียเหมือนเดิมอยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับผมก็จะบุกเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆใครวิ่งผ่านผมยิงเลย โอ้โหโดนไป3นัดครับผม เมื่อกี้เขาก็ยิงผมโดนนะเลือดผมเหลือ83มีเพื่อนมาซ้อนแล้วครับผม คนนี้จะวิ่งไปก่อนผมแน่นอนเห็นไหมเพื่อน คนนี้ก็จะตายก่อนผม ปึ๊บตามสูตรนะตายก่อนแล้วผมก็จะเก็บตัวนี้ โอเคอย่างที่ผมคิดไว้เลยแล้วก็ต้องมีคนที่ยังไม่เกิด ขอสัก3ตัวแล้วกัน1 2เอ้าเฮ้ย ไม่ตายสักตัวเลยเพื่อน2ตัวเนี่ยอะไรวะเนี่ย ปกติ4รูมันยิงนัดเดียวตายไม่ใช่เหรอเพื่อนๆระยะขนาดนี้นะโอ้โหเหลือเชื่อว่ะ ว่าจะได้2นะผม กลายเป็นว่าจะได้4นะกลับเป็นกลายได้2นะมีคนบอกว่ายาวบุกนะครับผมเพื่อนนะก็จะมาซ้อนยาวกับเพื่อนหน่อย ยาวบุกแล้วผม เก็บไป1ครับผม มีตัววิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี่ ยิงไม่ทันนะผมเอาตัวข้างหลังแล้วกันได้ยินเสียงเมื่อกี้ เก็บไปครับผมนะเขาก็วิ่งเข้าวงนะผมเพราะว่าผมแต่งตัววิ่งช้านะรอบนี้คือแบบ กะเล่นแบบ body เยอะๆนะครับผมเพื่อนๆก็คือแบบวิ่งไม่ทันเขาแน่นอนเมื่อกี้เพราะว่าเขาออกตัวก่อนนะผม ปาระเบิดไปครับผมแล้วก็แสงยัดไปหน้ายาวนั่นเพื่อน เอาระเบิดอีกสักลูกเลยดิจะได้อีกไหมเนี่ย จะได้ไหมขอระเบิดหน่อย เงียบกริบโอเคเหรียญหัวแตกครับผม เมื่อกี้ผมได้ยินเขาโผล่มาเมื่อกี้ผมก็เลยออกมาส่องดู แสดงว่าเขาซากนะครับผมเพื่อนๆเมื่อกี้ผมยิงไป2นัด ด้านขวามือนี่ไงเก็บไป1ครับผม โอ้โหได้ AP เลือดผมเหลือ57ตอนนี้แต่ว่า skin ปืนนี้โคตรสวยเลยนะเพื่อนๆเนี่ย rare เอาเรื่องนะ หลายคนก็บอกว่าปืนนี้ rare ไหมก็มันก็ไม่ rare นะ ตอนนี้เขาก็เอามาขายนะครับผมแต่ก่อนมัน rare อยู่ ปืนที่ไหน rare เขาเอามาขายหมดนะเพื่อนบอกเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
<laughs> เก็บตังค์ไว้เลยนะครับผม กิจกรรมนี่ออกมารัวๆนะบอกเลยเกม SF ตอนนี้นะ300 500ก็ว่ากันไปสำหรับใครที่กำลังซัดเยอะๆนะผม โอ้โหนี่คนนี้100นัดว่ะเพื่อน โอ้โห A3A เพื่อนๆดูเขาเล่นสไน ผมว่าคนที่เล็งอยู่นี่จะตายนะเพื่อนดูนะ ทีมผมเนี่ยจะตายผมคิดไว้ ปึ๊บยิงไม่โดนครับผมนัดแรกออกไปเรียบร้อยตามสูตร อย่างที่ผมคิดไว้เลยครับผมอันนี้ก็คือคนที่ชวนผมเล่นนะครับผมนี่เก็บไป1ครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปเลยนะครับผมเนี่ย ตัวแบกของทีมผมนะเนี่ยเพื่อนๆเล่นดีกันทุกคนนะฝั่งผมนะ ก็จะโยนระเบิดกันหน่อยเพื่อน ระเบิดที่เดิมๆว่าผมได้ตลอดอยู่แล้วได้ไหมรอบนี้ เงียบกริบเลยครับผม ส่องดูตัวที่2ระเบิดลูกที่2ครับผม จะเงียบกริบไหม มาดูแล้วผลงานหน่อยเงียบกริบครับผม สงสัยจะไม่มีให้เราได้ค่าระเบิดในรอบนี้อาจจะดวงไม่ดีครับผม มายาวกันหน่อย ด้านซ้ายมือจะมีสักตัวไหมหัวแตกครับผมเก็บไป2ครับผมตัวที่3เยอะเกินเพื่อนเอ้ย เนี่ยให้มาดู คนที่ชวนผมมาเล่นนะผมเป็นผู้หญิงนะครับผมคนนี้ เก็บไป1ครับ ขอเลยครับผมชนะแน่นอนลูกนี้ ชนะไหม เก็บไป2ครับผมเรียบร้อยครับผมบอกเลย
ได้รับชัยชนะ
โคตรโหดครับ 4-1 แล้วนะครับผมฝั่งผมนะ จะมีคนวิ่งมาไหมเฮ้ยมีคนวิ่งสั้นแล้วเพื่อนวิ่งผ่านแล้วเร็วถอยมา เก็บไป1ครับผม เก็บไป2ครับผม โอ้โหเยอะเกินว่ะ ผมจกเดทออกมาไม่ทันนะมันช้าผมเดทผมที่ผมเล่นอยู่นะครับผมเพื่อน ประมาณนั้นช้ามากเลยบอกเลยนะครับผมเพื่อน ก็จะคุมประมาณนี้ช่วงโมงนี่แหละเฮ้ยมีคนวิ่งผ่านว่ะ เพื่อนโมงมาเพื่อนโมงมา โอ้ได้ AP ว่ะเฮ้ย มาเก็บไป1ครับผมเพื่อนๆมา ผมก็จะยืนเนี่ยผมได้ยินเสียงอยู่โมงนะเพื่อนบอกว่าโมงเขานะนี่ไง ออกมาจริงว่ะ โอเคครับผม
ทีมของคุณได้
ก็ประมาณนี้หลายคนก็มาร้องผมโปรนะบอกว่าทำไมผมรู้เยอะรู้มากอย่างนี้ ก็คืออาจจะเป็นประสบการณ์นะผมเล่นบ่อยแล้วก็มีเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันบอกนะผมเพื่อนๆคุยใน Discord นะ ข้างหน้าผมเก็บไป1ครับผมยิงผ่านควันไปเลยครับผมมั่วๆนะเมื่อกี้ โอ้โหไม่ได้ครับผม เฮ้ยเราก็เหลือคนที่เล่นได้ดีนะ มาเพื่อนมากลับมาเรามาซ้อนกันเนี่ย ถ้าเราซ้อนกันเราก็จะอาจจะชนะนะครับผม เหมือนสั้นจะมานะ ใช่ไหมเฮ้ยข้างหน้าเพื่อน บอกเลยยิงผมไม่ตายหรอกครับผมคุณต้องเล่น FN นะ คือปืนแบบเหมือนจะไม่แรงนะก็นี่แหละเพื่อนเห็นไหมยิงผมไม่ตายเลือดเหลือ2เมื่อกี้ ก็จะโยนระเบิดเหมือนเดิมนะเพื่อนดูจะได้ไหมรอบนี้ เอาไป2ลูกเลยแล้วกันอ๋อได้เฉยป่ะ ไปครับผมได้ระเบิด1รอบแล้วก็ถือว่าดีนะผมในเกมหนึ่ง ระเบิดนี้ก็เป็นสำคัญนะเพื่อน3ลูกมีค่านะผมโยนดีๆนะครับ เพื่อนเข้าดิเพื่อนสั้นนะเข้าดิ ไปดิเพื่อนไป รอก่อนทำไมสั้นไม่เข้าวะเนี่ย ไปแล้วครับเพื่อนเปิดเลยแล้วกันมา ครับผมเก็บไป1คิวครับผมมา
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เลือดเหลือ 80นะครับผม ก็ได้ที่1แบบฟุกๆเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อน ก็จะบุกยาวกันหน่อยนะครับผม ไปเลย ด้านขวามือนี่แหละจะมีสักตัวไหมนี่ มีระเบิดมาวะ เรามาพักที่ตรงนี้ก่อนเรามาแอบที่ตรงนี้ก่อนนะครับผม จะมีคนวิ่งมาหาผมไหม ข้างหน้านี่แหละวัดใจเลยมีไหมเนี่ยมาแล้วเฮ้ย อีดีนะที่เขายิงผมไม่โดนก่อนนะ ถ้าเขายิงผมโดนก่อนเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วเลือดประมาณนี้ก็คือแบบ แป๊บเดียวตายนะครับผมเพื่อน อาจจะมีติดบั๊กนิดนึงนะถ้าใครยิงผมนะ เลือดเหลือ38อยู่ไหนหน้ารถ เก็บไป2เอ้าไม่ได้ครับผมอ้าว ผมชอบไม่เช็คด้านหลังนะเพื่อนด้านรูเมื่อกี้เนี่ย ดูทีมผมเล่นกันหน่อยนะครับผมเนี่ย FN Plat ว่ะหูโคตรสวยเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปนะครับผมได้8วินแล้วไปครับผมปาระเบิดเหมือนเดิม แล้วก็จะบุกยาวเหมือนเดิม นะครับผมมาเห็นไหมเพื่อนเปิดแล้ว เอาเพื่อน คนนี้ยังไงก็ไม่รอดบอกเลยยิงรอเลย <laughs> พอดีเขาใส่ลูกแล้วผม คือแบบเขา อาจจะเอาปืนออกมาไม่ทันแล้วเมื่อกี้เนี่ย โยนระเบิดทำชิ่งนะครับผมเผื่อมีคนวิ่งผ่านมา ไม่มีครับผม ด้านซ้ายมือจะมีไหม ไปเลยเพื่อนไปเลยมาเดี๋ยวเปิดให้ครับผมเดี๋ยวแทงให้ โอ้โห ไม่ได้ปะ คนเมื่อกี้เนี่ยเขาชอบแอบตรงนั้นนะเพื่อนเดี๋ยวผมก็รอบหน้าผมจะยิงคนนี้ก่อนเลยถ้าผมวิ่งผ่านไปได้นะผม มาเพื่อนตามมาเร็วๆเร็วๆบุกเลยหัวร้อนแล้วผม เมื่อกี้เนี่ยโอ้ระเบิดครับผมไปไม่ได้แล้วไปด้านใหม่ก็ได้ปะเพื่อนปะด้านใหม่ด้านใหม่เนี่ยมาบุกเข้าด้านนี้ดีกว่าจะง่ายกว่า เมื่อกี้ผมโดนเขายิงอยู่ด้านขวาใช่ไหมเพื่อนเนี่ยอยู่ถ้าเรามุดไปเขาจะอยู่ด้านขวานะผม แสงเยอะเกิน มาด้านขวามือเพื่อนเนี่ยเขาจะนั่งอยู่เนี่ย ดูเพื่อนเขาจะนั่งอยู่ด้านขวามือ โอ้โหขนาดผมรู้ผมก็ยังยิงเขาไม่ตายอยู่นะครับผมเพื่อน นี่เนี่ยมาดูตัวตึงฝั่งผมนะ อยู่ระเบิดไปครับผมระเบิดย้อยๆครับผม ตายระเบิดครับผมบอกเลย โดดมาอีกเก็บไป2ครับผมดูครับผมเขาจะเก็บ3เลยนะผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้เลือดเขายังร้อยอยู่เลย โอ้ ตัวตึงนะผมตัวตึง โยนระเบิดไปครับผมได้ไหมเนี่ย ถ้าได้คือโคตรสุดยอดเลยนะโอ้โหได้จริงๆครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เก็บ 3โอ้โหโคตรสุดคนนี้ บอกเลยครับผมเลือดเขายังร้อยเลยนะเขาไม่ได้โดนสะกิดสักนัดเลยอ่ะเฮ้ยเพื่อนออกที่เพื่อนอู้กำลังจะไปยิงเขาเลยเมื่อกี้เนี่ยเขาวิ่งผ่านอ่ะโอ้ได้ AP อีกทีนี้ สวยแล้ว โอ้เพื่อนตัว0 บาทมาวิ่งบังผมเมื่อกี้ อะไรมาออกันตรงนี้แล้วทีนี้ทีมผม <laughs> ไม่ไปสักทีนะเพื่อน มายืนออเอาแสง เกินปะแสงเนี่ย เฮ้ยเพื่อนยิงก่อนเฮ้ยไม่ตายว่ะโดนไป2 นัดนะ ยังไงก็ไม่รอดคนนี้บอกเลยครับผม ไปครับผมเราจะชนะแบบใสๆนะเพื่อน ขอสักตัวนี่ไงคนที่ยิงผมเมื่อกี้ นั่งวัดใจนะผมโอเคตายตามสูตรครับผม ก็จะชนะแล้วนะครับผมก็อยากให้ดูขำสนุกๆนะครับผม
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ยิงไป23 คิวนะครับ